สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการตั้งค่าความไวทั้งหมดของผมเลยแล้วกันนะครับ พอดีมีน้องๆหลายๆคนนะก็ ถามกันมาเยอะพอสมควรนะครับ ความไวเนี่ยมีความสำคัญยังไงก็คือ ถ้าเกิดว่าเราตั้งความไวดี หรือความไวที่มันเหมาะสมกับเราที่สุดเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ดีขึ้นเนาะ ทีนี้ก็ไปกันที่ตั้งค่าเลยแล้วกันนะครับ ไปที่ตั้งค่าแล้วก็เลือกมาที่ความไวนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ช้าๆนะช้าๆใครไม่ทันก็กดหยุดคลิปดูได้นะแล้วก็ผมก็จะทิ้งโค้ด ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะ ความไวเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือแบบไม่เปิด gyroscope แล้วก็เปิด gyroscope นะครับ มาที่ตัวความไวที่ไม่เปิด gyroscope นะผมเลือกแบบเป็นกำหนดเองนะมันจะมีต่ำปานกลางสูงนะฮะใช้บ่อย เชี่ยวชาญ season นะก็กำหนดเองนะผมเลือกเป็นกำหนดเองนะฮะมาที่ความไวเลนนะครับแบบไม่ใช้ gyroscope นะฮะความไวกล้องก็คือความไวที่ยังไม่ได้ยิงนะความไวที่ยังไม่ได้ยิงTPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งก็คือผมปรับไว้ที่180นะก็คือตัวความไวหันซ้ายหันขวานะครับ FPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็ง150 Red Dot Holo ศูนย์ช่วยเล็งนะครับ45นะครับก็คือการขึ้น scope นะความไวของการขึ้น scope นะ ที่แบบไม่ใช้ gyro นะคูณ2ปรับไว้ที่55ครับ คูณ3 30คูณ4 25คูณ6 20คูณ8 12นะครับความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งก็คือตัวนี้ก็คือความไวตอนยิงนะถ้าเรายิงปุ๊บมันจะใช้ความไวตรงนี้นะสำหรับคนที่ไม่เปิด gyroscope นะฮะ ผมตั้งค่าแยกเปิดนะครับ TPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็ง250 FPP 200 Red Dot Holo ช่วยเล็งนะครับ300คูณ2 300คูณ3 35คูณ4 30คูณ6 25คูณ8 20นะครับความไวกล้องอิสระ TPP ตัวละครพาหนะ300นะครับ กล้องขณะโดดร่ม151 FPP ตัวละคร110นะครับ ตัวนี้ ที่ไม่เปิดไจโรนะฮะ ทีนี้สำคัญก็คือผมเป็นคนที่เล่นไจโรเปิดตลอดนะครับ เปิดตลอดการตั้งค่าความไวตรงนี้ก็สำคัญมากนะฮะ ความไว gyroscope นะครับตัวนี้ก็คือหันซ้ายหันขวาขึ้น scope ที่ยังไม่ได้ยิงนะที่ยังไม่ได้ยิงนะครับ TPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งผมเปิดไว้ที่250 FPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็ง400 Red Dot Holo ศูนย์ช่วยเล็ง 250 คูณ 2 310 คูณ 3 300 คูณ 470 คูณ 620 คูณ 8 100 ครับ ความไวไจโรสโคปการเล็งผ่านศูนย์เล็ง ก็คือถ้าเราเริ่มยิงเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะมาใช้ความไวตรงนี้นะฮะ ในการคุมปืนนะ นิ่งไม่นิ่งอะไรยังไงก็จะเป็นความไวตรงนี้นะครับ ตั้งค่าแยกเปิดนะฮะ TPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งเปิดไว้ที่ 250 นะครับ FPP แบบไม่ใช้ศูนย์เล็ง 400 Red Dot Holo ศูนย์ช่วยเล็ง 250 คูณ 2 240 คูณ 3 251 คูณ 4 151 คูณ 6 120 คูณ 8 100 นะ ก็ความไวของผมก็จะประมาณนี้นะ ความไวของผมประมาณนี้ ก็ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นนะ ลองนำไปใช้ดู ส่วนการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ มุมบนขวามือนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าแยกของปืนแต่ละชนิดนะ อย่างสมมติ AR นะครับ เราอยากได้ตั้ง M4 อย่างเงี้ย ก็เพิ่มการตั้งค่าได้นะว่าจะปรับความไวมันอะไรยังไงนะ ก็สามารถเลือกได้ แต่ผมไม่ปรับนะ ผมไม่ปรับ ขี้เกียจปรับ <laughs> ก็ใช้แบบนี้จนชินแล้วนะครับ ก็พอยิงได้อยู่เนาะ ก็พอยิงได้ ความไวของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดที่ ยังหาความไวยังไม่เจอก็สามารถ นำความไวของผมไปใช้ได้นะ ก็อาจจะปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ มาดูว่าความไวตัวนี้มันคืออะไรๆนะครับ เราก็จะได้รู้นะ เวลา เราอยากจะปรับให้มัน ตรงกับความถนัดของเราอะเนาะ ก็ ส่วนท่านใดถ้าใช้ตรงนี้ได้ถนัดแล้วก็ ถือว่าดีไปนะฮะ ส่วนจะเก่งไม่เก่งนะฮะ ขึ้นอยู่กับการฝึกนะครับ คนที่ฝึกเยอะๆก็จะเก่งนะฮะ ส่วนคนที่ฝึกน้อยอย่างผมก็ พอยิงได้ฮะ พอยิงได้พอสนุกได้นะฮะ ก็ตั้งค่าให้มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดว่าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กด Like กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ